เอาละครับกลับมาเจอกับ BeeLamsingTV ครับดูวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีกครับในช่วงของเทศกาลฟุตบอลโลกครับไม่ได้มาเจอกันเลยครับมีแต่ไลฟ์ทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับเนื่องจากว่ารุงรังขมังเวทเหลือเกินครับในช่วงเวลานี้แต่ในวันนี้นะครับนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปฟุตบอลโลกจะไม่มีช่วงเวลาเย็นและหัวค่ำให้กับทุกท่านอีกแล้วนะครับฟุตบอลโลกนั้นจะไปอยู่ที่เวลาสี่ทุ่มแล้วก็เวลาตีสองยาวไปจนถึงนัดชิงชนะเลิศในวันที่ สิบแปด ธันวาคมนี้นะครับและวันนี้ BeeLamsingTV นะครับโดยรถยนต์ซูซูกินะครับอารินามิน X Plus ขนมปังฟาร์มเฮาส์น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์ เรดบอลพลัส ดอท คอม นะครับจะนำทุกท่านไปติดตามครับว่าใครจะ ตกรอบครับ
BeeLamsingTV นำเสนอโดย Suzuki Super Flash Deal ดีลสุดคุ้ม มอบให้คุณถึง สาม ต่อ ต่อที่ หนึ่ง ออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้า ต่อที่ สอง รับดอกเบี้ยสุดพิเศษ และต่อที่ สาม รับบัตรเติมน้ำมันสูงสุด หนึ่งหมื่น บาท ตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ ขนมปังฟาร์มเฮาส์ ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น
อะลินามิน X Plus เสริมวิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี หก วิตามิน บี สิบสอง ในผู้ที่ร่างกายอ่อนเพลีย บรรเทาอาการชาตามปลายมือปลายเท้า เนื่องจากขาดวิตามิน บี หนึ่ง
เราไปดูตารางคะแนนกันก่อนนะครับ นี่คือกรุ๊ป A ครับ กรุ๊ป A ตอนนี้เนเธอร์แลนด์นะครับมีอยู่ สี่ คะแนนเท่ากับเอกวาดอร์ครับ คู่นี้เสมอกันมาในนัดก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็อีกทีมหนึ่งที่จะเป็นตัวแปรในการเข้ารอบครั้งสำคัญก็คือเซเนกัลนะครับ หลังจากที่เป็นฝ่ายทุบกาตาร์ได้สำเร็จ ซึ่งกาตาร์ครับกลายเป็นเจ้าภาพทีมที่สองในประวัติศาสตร์ที่ตกรอบแรก และเป็นเจ้าภาพที่ตกรอบเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ครับ เพราะว่าผ่านไปแค่สองนัดตกรอบสบายเลย <laughs> มาที่กรุ๊ป B นะครับกรุ๊ป B ในค่ำคืนวันนี้แหละนะครับศึก The Battle of Britain ครับ ทีมชาติอังกฤษจะดวลกับทีมชาติเวลส์นะครับ อังกฤษนั้นทำคะแนนหล่นลงไปแล้วเกือบแพ้ด้วยซ้ำนะครับในเกมที่แล้ว พวกเขาตอนนี้มีอยู่ สี่ แต้มนะครับ อิหร่านฟื้นคืนจากความตายนะครับ ตอนนี้โคไมนี่ขึ้นมาอยู่ที่ สาม คะแนนจะตัดกับสหรัฐอเมริกาครับที่มีอยู่ สอง คะแนนในกลุ่มนี้ โอกาสที่จะเป็นของอังกฤษมีสูงที่สุดนะครับ ที่เหลือวัดกันตรงระหว่างอิหร่านกับ United States of America กลุ่ม C ครับ โอ้โห อินสีขาวแห่งยุโรปโปแลนด์ครับ อยู่ๆก็โบยบินขึ้นมามี สี่ คะแนนนะครับนำจ่าฝูงในกลุ่มนี้ ขณะที่อาร์เจนตินานะครับ ปราบเม็กซิโกมาได้ มีแล้ว สาม แต้ม เช่นเดียวกับซาอุดีอาระเบียซึ่งปราบอาร์เจนตินาแต่ไปยางแตกครับในนัดเจอกับโปแลนด์นะครับเพราะนั้นในนัดสุดท้ายยังมีลุ้นเข้ารอบทุกทีมนะครับซาอุเม็กซิโกนะครับแล้วก็อาร์เจนตินาเจอกับโปแลนด์กรุ๊ป D ครับฝรั่งเศสเป็นทีมแรกในครั้งนี้นะครับที่ผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายหรือว่ารอบสองได้สำเร็จพวกเขาเล่นได้อย่างเนียนๆนะครับฝรั่งเศสนี่ มีหกคะแนนในตอนนี้แล้วก็ทีมที่ต้องลุ้นกันต่อนะครับนั่นก็คือออสเตรเลียมีสามคะแนนเดนมาร์กมีหนึ่งคะแนนแล้วก็ตูนิเซียนะครับมีหนึ่งคะแนนนี่หนักสุดเพราะว่าต้องเจอกับฝรั่งเศสกลุ่ม E ครับทำไปทำมาเนี่ยโอ้โหมันออกมาเป็นแบบนี้ครับสเปนนั้นมีอยู่ สี่คะแนนนะครับแล้วก็ญี่ปุ่นที่พลิกล็อกคว่ำเยอรมันมาในเกมแรกเนี่ยมีอยู่สามแต้มเพราะว่ามาพ่ายให้กับคอสตาริกาครับนี่เจาะยางเลยครับเอามาสามคะแนนแล้วก็เยอรมันมีหนึ่งคะแนนเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ในเกมสุดท้ายลุ้นกันมันเลยครับเพราะว่าเยอรมันบอกจะอัดคอสตาริกาให้น่วมคอสตาริกาแบบอืมไม่หมูนะ กลุ่ม F ครับนี่ก็อีรุงตุงนางครับเบลเยียมปีศาจแดงแห่งยุโรปตอนนี้โอ้โหภาพยนตร์เรื่องสามก๊กเนี่ยสู้พวกเขาไม่ได้แล้วนะครับโอ้โหด่ากันเองครับบอกว่าไอ้นู่นแก่ไอ้นี่งั่งครับตอนนี้มีอยู่สามแต้มนะครับสำหรับเบลเยียมแล้วที่ขยับขึ้นมาก็คือ โมร็อกโกมีสี่แต้มเท่ากับโครเอเชียนะครับและอีกหนึ่งทีมที่ตกรอบไปอย่างแน่นอนแล้วนะครับก็คือแคนาดานะครับทำให้ตอนนี้เนี่ยแคนาดากับกาตาร์ที่ไม่มีลุ้นนะครับในฟุตบอลโลกครั้งนี้แล้วแต่ว่านัดสุดท้ายโครเอเชียชนตรงกับเบลเยียมครับกลุ่ม G ครับเต็งหนึ่งเล่นไปเรื่อยๆเมื่อยก็พักครับโชว์ลีลาของบราซิลของจริงนะครับบราซิลเข้ารอบได้สำเร็จนะครับเป็นทีมที่สองต่อจากฝรั่งเศสนะครับพวกเขาชนะสองเกมรวดแต่จะยังไม่มีเนย์มาร์คือไม่มีเนย์มาร์เนี่ยไม่ได้น่ากลัวเท่ากับไม่มีดานิโลนะครับดูมันลุงลังชอบกลส่วนสวิตเซอร์แลนด์จอมเหนียวครับมีอยู่สามคะแนนแคเมรูนบอลผีบ้ากับเซอร์เบียวันนั้นนะครับเสมอกัน สามสาม มีอยู่ฝ่ายละหนึ่งคะแนนแล้วเกมสุดท้ายครับได้วัดใจกันสามทีมเลยครับแคเมรูนต้องเจอกับบราซิลนะครับชนะไว้ก่อนขณะที่สวิตจะทำศึกเขาเรียกว่าศักดิ์ศรีขั้นรุนแรงเลยครับตั้งแต่ยุคสมัยโบราณเลยกับเซอร์เบียปิดท้ายที่กลุ่ม S นะครับกลุ่ม S เนี่ยโปรตุเกสครับเป็นทีมที่สามที่ตีตั๋วเข้าสู่รอบต่อไปได้สำเร็จครับสอง อ่าเรียกว่าชัยชนะสองนัดนะครับการันตีไปเป็นที่เรียบร้อยที่เหลือครับลุ้นกันครับระหว่างกาน่าซึ่งเอาชนะเกาหลีใต้มาได้มีสามคะแนนนะครับหูกาน่านี่เดือดครับแพ้ สองสาม แล้วก็ชนะ สามสอง นะครับส่วนเกาหลีใต้นะครับบอลวิ่งอย่างเดียวครับโอ้โห Hey sexy lady นะครับลุ้นวันสุดท้ายครับเกาหลีใต้แล้วก็อุรุกวัยเนี่ยโอ้ยังยิงใครไม่ได้เป็นหนึ่งในสามทีมที่ยังไม่ยิงใครก็ยังได้ลุ้นเข้ารอบครับมีหนึ่งคะแนนนี่คือตารางคะแนนนะครับที่ผ่านพ้นไปหลังจากที่จบสองนัดแล้วก็พรีวิวให้กับทุกท่านได้รับทราบกันแบบฉบับย่อนะครับทีนี้โปรแกรมในนัดสุดท้ายจะเตะพร้อมกันนะครับสองคู่ในเวลาสี่ทุ่มและอีกสองคู่ในเวลาตีสองเพื่อไม่ให้เป็นการเหลื่อมล้ำแล้วก็มีการเรียกว่าซูเอียหรือว่าล็อกผลนะครับโอ้โหแต่ปีนี้ถือว่าการเจอกันในนัดสุดท้ายมีผลแทบจะทุกคู่เลยครับ เริ่มต้นจากคืนวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้นะครับสี่ทุ่มครับเอกวาดอร์พบกับเซเนกัลคู่นี้ห้าดาวเลยครับเพราะว่าใครชนะเข้ารอบนะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งก็คือเนเธอร์แลนด์ครับถ้าชนะจะเป็นแชมป์กลุ่มนะครับในการเจอกับกาตาร์นะครับคู่นี้ค่อนข้างจะสังขยาครับสำหรับเนเธอร์แลนด์นะครับถ้าเขาคือมันต้องเร่งครับเกมนี้ถ้าไม่ต้องเร่งนี่ผมไม่รู้จะพูดยังไงเลยครับอืดอืดสำหรับอัศวินสีส้มนะครับส่วนตีสองน่าดูสุดๆอย่างที่บอกครับอิหร่านกับสหรัฐอเมริกาแล้วก็เวลส์กับอังกฤษนะครับเวลส์นั้นถือว่าลุ้นหลายกระทอกจนแทบจะโอกาสน้อยแล้วครับ ในวันพุธนะครับคู่สี่ทุ่มจะเป็นเกมในกลุ่ม D นะครับออสเตรเลียจะเจอกับเดนมาร์กคู่นี้ฟัดกันตรงนะครับเดนมาร์กมีหน้าที่เดียวคือต้องชนะไว้ก่อนเช่นเดียวกับตูนิเซียครับต้องชนะฝรั่งเศสไว้ก่อนเช่นเดียวกันนะครับจากนั้นในเวลาตีสองครับสุดยอดครับในกลุ่ม C โปแลนด์อาร์เจนตินาซาอุดีอาระเบียแล้วก็เม็กซิโก ต้องชนะไว้ก่อนในทุกคู่ครับโอ้โหมันสุดๆพฤหัสบดีครับที่หนึ่งธันวาคมนะครับถูกหวยกันเรียบร้อยลุ้นบอลกันต่อในกลุ่ม F นะครับสี่ทุ่มโครเอเชียเจอกับเบลเยียมโอ้โหเป็นไปได้ที่อาจจะเหลือทีมเดียวแล้วครับสำหรับสองทีมนี้นะครับเบลเยียมจะเลิกทะเลาะกันก่อนทันไหมเนี่ยนะครับแล้วก็โมร็อกโกครับจะพบกับแคนาดาที่ตกรอบไปแล้วจากนั้นครับสายนี้ก็สุดไปเลยครับในกลุ่ม E นะครับญี่ปุ่นกับสเปนตัดตรงเช่นเดียวกับเยอรมันกับคอสตาริกาได้ลุ้นทั้งหมดครับแล้วก็ในคืนวันศุกร์ครับเป็นการปิดท้ายรอบแรกของฟุตบอลโลกในครั้งนี้ครับกาหน้ากับอุรุกวัยเกาหลีใต้กับโปรตุเกสนะครับลุ้นกันว่าใครจะตามโปรตุเกสเข้ารอบต่อไปแล้วก็คู่ตีสองครับในกลุ่ม G ใครจะตามบราซิลเข้าไปครับหมอผีจะเจอกับบราซิลแล้วก็เซอร์เบียครับโอ้โหเจอกับสวิตเซอร์แลนด์ และนี่คือเส้นทางของแชมป์ฟุตบอลโลกนะครับว่าใครจะเดินทางไปแบบไหนนะครับที่หนึ่งกลุ่ม A นั้นจะเจอกับที่สองกลุ่ม B นะครับไล่เรียงเลยครับ A B C D E F แล้วก็ G H นะครับไขว้กันไปเรื่อยๆอยู่ที่ว่าสุดท้ายแล้วแชมเปี้ยนจะเป็นของใครตอนนี้ไม่ต้องถามครับเพราะว่า ยังไม่มีใครเล่นเข้าตาเลยครับ นี่คือทั้งหมดนะครับของไฮไลท์การแข่งขันใน สอง นัดที่ผ่านมาและการเดินทางต่อไปครับเข้าสู่นัดสุดท้ายฟุตบอลโลกเดินทางมาขนาดนี้แล้ว อย่าลืมนะครับว่ามันแค่ครึ่งทางเท่านั้นต้องรักษาสุขภาพกันไว้ นอนเยอะๆครับ อย่าเอาอย่างพวกผมครับ <laughs> เอาล่ะ รักษาเนื้อรักษาตัวดีๆ แล้วเจอกันใหม่วันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เข้ามาดูกันหน่อยนะจ๊ะตัวเองช่วงนี้เพลียๆสวัสดีครับโปร
BeeLamsingTV นำเสนอโดย Suzuki Super Flash Deal ดีลสุดคุ้ม มอบให้คุณถึง สาม ต่อ ต่อที่ หนึ่ง ออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้า ต่อที่ สอง รับดอกเบี้ยสุดพิเศษ และต่อที่ สาม รับบัตรเติมน้ำมันสูงสุด หนึ่งหมื่น บาท ตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ ขนมปังฟาร์มเฮาส์ ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น
อะลินามีน X Plus เสริมวิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี หก วิตามิน บี สิบสอง ในผู้ที่ร่างกายอ่อนเพลีย บรรเทาอาการชาตามปลายมือปลายเท้า เนื่องจากขาดวิตามิน บี หนึ่ง
ดับเบิลยู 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 ดอท บีแหลมสิงห์ทีวี ดอท คอม ดูวันนี้ พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีก